เอาเลยครับ
เอาเลยนะ
เอาเลยครับ เดี๋ยวทุกคนเอากลับไปเลยครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็คือเอาจริงๆนะคือตั้งแต่แบบผมได้ขาย R1 ไปนะผมคือผมก็คิดถึงแล้วก็ตอนนี้คือแบบผมอยากแบบมาซื้อรถใหม่สักคันนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหรือเปล่านะเดี๋ยวขอมาดูที่ศูนย์ยามาฮ่านะแต่ผมมาที่นครสวรรค์คือแบบผมก็ได้แบบดูๆคุยๆไว้คันหนึ่งนะซึ่งนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูแบบรถแบบในศูนย์ยามาฮ่าก่อนดีกว่าครับผมครับสวัสดีครับพี่แบงค์ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ผมอยากมาดูรถใหม่สักคันหนึ่งครับผม
โอ้ได้เลยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูรถใหม่ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
ได้ครับ ใช่
ไปเดี๋ยวพาไปดู
จัดไปครับผม
ไปครับ
Roll, run it up when they
โอเคครับอย่างแรกที่แบบติดตามมากแล้ว
ติดตาอยู่
คิดถึงมันแล้วครับดู
คิดถึงวะ
ใช่ครับ คือว่าจะเอามาเอาใหม่สักคันนะทุกคนดู R1 คือแบบขายดีพอสมควรแล้วนะดู
มีจองแล้วนะ
โดนจองแล้วครับผม มันเหมือนคันที่ผมซื้อไปเลย
ใช่เลยนะครับ
มันใช่เลยที่
ตัวเดียวกันแล้ว
ผมมีโอกาสที่จะได้มันนะครับ
ได้มาแล้วมีโอกาสได้ไปแล้วครับไล่ไปแล้วแล้วก็ขายไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
ได้ไปแล้วแล้วก็ขายไปแล้ว
แต่ อีกรอบหนึ่งอาจจะเอาเป็น R1M เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยวลองมาดูรถใหม่กำลังเข้ามา
นี่นะครับคันนี้
อันนี้ที่แม็ก
จะชมใหม่เลยใช่ไหมครับ
เป็นตัวปัจจุบันครับตัวปัจจุบันเลย
ปัจจุบันเหรอ
ใช่ครับตัวที่แม็ก560
อ๋อแต่ผมคิดว่าใหม่แล้วมันโคตรสวยเลย
สวยสวยมากมีสองสีมีสองสีตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วย มีสองสี
อ๋อ มาโอเคทุกคนเอาจริงๆนะคือแบบผมมาดู R6 นะครับผมมาผมเรามาดูผมคือแบบมาในศูนย์ยามาฮ่าทีไรนี่คือแบบรถคือแบบเลือกไม่ถูก
ไปถ้าจะไปดู R6 R6 เซลแชมป์นะ
เทียบแชมป์แล้ว
R6 ของเซลแชมป์เซลแชมป์อีกคนหนึ่ง
อ๋อ
จะเป็นของรถของเขาเลยไปดูไหม
ได้ เรามาดู
น่าจะสตาร์ททั้งเสียงได้ด้วยคันนี้
ได้ด้วยเหรอ
ก็รถแต่งแล้ว
โอเคครับผม
ลองไปดูลองไปดู
นะพี่เขาอยู่ไหนครับผม
ไปครับลองไปดูครับ วันนี้เซลแชมป์ไม่ได้มาครับ
อ๋อครับดีครับ
นี่พอครับดีครับ
โอ้ จิรายุมานี่สิ
ชอบไหมแบบนี้
เหมาะกับคุณมากเลยอ่ะ คันนี้นี่คือแบบ ผมเคยขับหรือเปล่า
เคยขับนะจำได้ไหมที่เราไปขี่กันตอนนู้นอ่ะ
อ๋อคันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คันนี้เลย
โอ้โคตรแรงนะทุกคน
คันนี้เลยครับตอนนี้ R6 ไม่มีรถแล้วตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วครับเลิกผลิตมาขายแต่ผลิตไปแข่ง
อ้าว โอ้
คือแข่งในสนามแข่ง
สำหรับแข่ง
ในทีมแข่งอ่ะเขายังมีผลิตไปทำอยู่แต่ถ้าผลิตมาขายแบบในโชว์รูมจะไม่ผลิตแล้วสำหรับ R6 นะครับเป็นรถที่
อ๋อ
ซุปเปอร์สปอร์ตครับ100 ซีซีก็คือใช้แข่งอย่างเดียวเท่านั้นนะตอนนี้จะเป็นเราจะไม่เห็น R6 ในโชว์รูมแล้วก็คือรถใหม่เราจะไม่เห็นแล้วครับประมาณนี้
แล้ว แต่จะเห็นเป็น R7
เป็น R7 แทนอันนี้ก็เรียกว่า Limited เลยนะถ้าจะเป็น Limited Edition
โอ้ คันนี้นี่พี่เขาไม่ขายแล้วครับ
เขาไม่ขายครับ
คือ
เขาไม่ขายโอ้ดูแลดี
โคตรสวยเลยครับ
ทำสติกเกอร์ใหม่ครับ
ครับทุกคนมาดูครับผมไอ้ตรงนี้หักหนึ่งข้างครับผม
มีข้างเดียวเขาใส่กันข้างเดียวจริงๆตัวนี้ครับจริงๆตัวนี้เขาเรียกว่าตัวการ์ดแฮนด์ครับ
อ๋อใส่ข้างเดียวเลย อ๋อ
ตัวการ์ดแฮนด์เนี่ยมันจะช่วยเวลาที่เราขี่
ครับ อืม
คือรถเนี่ยครับเวลาที่มันขี่กันเนี่ยสิ่งที่มันช่วยคือกันเวลาที่คันอีกข้างหนึ่งมาเกี่ยว
อ๋อ
คือพอเวลาที่มันไม่มีตัวนี้มันเกี่ยวมันจะโดนเบรกเลยมันจะทำให้รถเราเสียอาการหรือคว่ำได้แต่ถ้ามันมีการ์ดแฮนด์เนี่ยมันอาจจะมากระแทกตรงนี้ไม่ถึงเบรกอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือวัตเทคโนโลยีที่เขาใส่กันในสนามแข่ง
ครับ อ๋อครับ อาจจะ อ๋อ
เราก็แต่งให้มันคล้ายคลึงเพราะว่าเราก็เป็นคนชอบซุปเปอร์สปอร์ตอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้เขาเรียกว่าการ์ดเบรกครับผม
อ๋อ ใช่ใช่ครับ ก็สวยแล้ว โอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวขอแบบหาเลือกรถสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผมสักพักไป โอเคทุกคนก็ หาดูรถแบบสักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนคือตอนนี้คือมันยังไม่มีรถแบบ
ชอบแบบไหนต้องถามก่อนกบยังชอบในแบบพวกไฟกลมหรืออยากจะเป็นสกูตเตอร์พวกนี้ไหม
ไฟกลมอย่างนี้แหละครับ
หรือเป็นสกูตเตอร์แบบนั่งสบายๆยังชอบอยู่ไหมหรือว่ายังชอบแบบเดิม
สปอร์ต
ยังไงก็สปอร์ต
ใช่ใช่ครับ
ยังชอบสปอร์ตอยู่
มันจะมีสปอร์ต ยังไม่มีเข้ามาครับ
สปอร์ตก็คือมือสองพี่ไม่มีคือต้องบอกก่อนยามาฮ่าเนี่ยพี่ไม่ได้ขายมือสอง แต่
อืม
ณตอนนี้พี่มีน้องพี่คนนึง
อ๋อครับ
ทำท่าเหมือนอยากจะเปลี่ยนรถเหมือนกัน
อ๋อ
เขาอยากจะเปลี่ยนรถก็คือเอาง่ายๆคืออยากจะลองเปลี่ยนไปรุ่นอื่นดู
อ๋อ
ก็รถเขาก็มี
ครับ อืม
เดี๋ยวพี่โทรให้เขามาเอารถมาให้ดูเผื่อจะชอบลองดู
อ๋อได้ได้ได้ อืมแต่ของยามาฮ่านี่แหละจะมา
ของยามาฮ่าเนี่ย
อาเจ็ดแล้วครับอาเจ็ด
R7 ยังไม่มีรถครับตอนนี้รถพี่ยังไม่พอเลยพี่ยังไม่พอขาย
โอ้ แล้ว
ในปีนี้ยามาฮ่ามีเปิดตัวใหม่หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น R1 R1M สำหรับ R1 สีใหม่แล้วก็ R1M เนี่ยเปิดตัวมาแล้ว
อ๋อครับอืม อ๋อครับ
คือมา ทั้งสื่อโซเชียลแล้วครับแต่เรายังไม่ได้เห็นตัวจริง
อืม
ถ้ากบจะเอารถไปขี่เล่นก่อนไปหาซื้อ
ซื้อมือสองก่อนสักคัน
ใคร ไปขี่เล่นก่อนอะไรเงี้ยก็ได้
อืมระวังรอเปลี่ยนโฉม
รอเป็นโฉม
ใช่ใช่เพราะคือ
ขี่ เอาไปขี่เล่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับมา
ใช่คือ
กลับไปเป็น R1M เลยรอบเนี้ย
ใช่ใช่คือก็ยังชอบสปอร์ตอยู่แล้วก็คือผมชอบที่แบบเนยยามาฮ่ามัน
เนาะจบเลยจบ
เสียงคือแบบมันเร้าใจเดียวผม
เดี๋ยวพี่โทรให้เลย
ได้ได้ครับงั้นอยากได้มือสองก่อนสักคันหนึง
ฮัลโหลน้อง ฮัลโหลแหลมพอดีกบมาดูรถอ่ะเป็นแหลมบอกจะปล่อยอยู่เนี่ยลองมาดูเดี๋ยวกบเขาจะดูรถแหลมด้วยครับ โอเคมาที่ศูนย์เลย
โอ้ระหว่างนี้คือ
ตอนนี้รอดูของแต่งก่อน ของแต่งของ Akrapovic
โคตรเจ๋ง ใช่ใช่ครับ
safety อุปกรณ์ต่างๆของเรามีครบครับ
อืม
มาที่นี่จบที่เดียวของแต่งอุปกรณ์ safety หมวกกันน็อกถุงเท้าถุงมือรองเท้าถุงมืออะไรพวกนี้มีครบเลยครับ
อืม อ๋อ
ของแต่งก็คือเพิ่ม performance เพิ่มประสิทธิภาพของตัวรถเนี่ยเรามีให้
อ๋อครับก็โอเคทุกคนก็ระหว่างนี้คือเดี๋ยวดูครับผมเดี๋ยวอาจจะลองหาดูรถมือสองไว้ขี่เล่นก่อนไอ้รุ่นยามาฮ่าตัวสปอร์ต
มานี้ รอตัวสปอร์ตรอ
หรือว่าตัวใช่ใช่
R1M มาแล้วกัน
ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอดูกันเลยครับผมว่าแบบรถที่แบบ
รอตัวใหม่
น้อง
เขาจะเอามานะแต่รุ่นไหน
ได้ผมจะลองดูจัดไปครับผมถ้าชอบนี้เอากลับเลยครับ
ลองไปดู ถ้าชอบก็เลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ไปคุยกันเองนะพี่ไม่รู้นะราคาไปคุยกันเอง
ได้
เผื่อเขาก็สนใจเหมือนเขาก็ยังลังเลว่าเขาจะขายไปเปลี่ยนรุ่นดีไหมอะไรประมาณนี้
อ๋อโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรารอเจอกันครับผมจัดไป มาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมคือรถก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะผมมาดูผมนี่โห ทุกคนแบบใหม่ก็มันก็สวยดีนะครับผมแบบนี้นี่มือหนึ่งยังมีอยู่หรือเปล่า
พี่รีวิวแต่งให้ครับแบบนี้เหรอมือหนึ่งตัวนี้มันเปลี่ยนโฉมแล้วครับมือหนึ่งยังไม่ใช่แบบนี้แต่รถสวยมากแล้วก็ทำเยอะมากครับแต่งเยอะมากๆเลยเนี่ยเป็นพวกของตัวนี้ครับพวกชิวหน้าตัวนี้เป็นของ
อ๋อ
Magical Racing นะครับตัวนี้ก็ราคาสูง
ว้าว
แล้วก็ ปั๊มตัวนี้ครับตัวนี้นี่เป็นแบมโบโลโก้แดงครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณนักเกือบ20,000ครับ
เฉพาะนี่เหรอ
ของแต่งเยอะใช่ครับส่วนโช้คตัวนี้เป็น
อี
Öhlins ครับเป็นโช้ค Öhlins คู่หน้าเนี่ยตัวนี้อยู่ประมาณสักเป็นแสนต้นนี้นะคู่นี้ครับประมาณแสนหนึ่งได้นะครับ
แสนเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
พวก subframe เป็นครอบด้วยคาร์บอนครับอกล่างเป็นของ Limburger เป็นของตรงรุ่นของ BMW
อ๋อโอเค
คือ จัดเต็มคันนี้
ครับ
และไฮไลท์นี่ล้อนี่ครับ Marchesini ครับเป็นล้อ Marchese หรือเรียกว่าล้อ Marchese ที่เราเรียกทั่วไปนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ ตรงรุ่นของ RR BMW S 1000อยู่ประมาณสักแสนหนึ่ง
100,000เลยเหรอ
ใช่ครับ ล้อแสนหนึ่ง คันนี้น่าจะขายประมาณ
เท่าไหร่
400,000 กว่า
400,000 กว่า
400,000 กว่า 400,000 500,000 ประมาณนี้ครับ เอาไปคุยกับเจ้าของเองครับพี่ตอบไม่ได้
เจ้าของไม่กล้าไม่สะดวกออกช่อง
เจ้าของไม่กล้ามาคุยเจ้าของไม่กล้า
เขินนะครับทุกคนนั่นแหละ ทุกคน
ลองดูครับลองสตาร์ทลอง
น่าสนใจนะทุกคนเพื่อนๆคิดว่ายังไงเดี๋ยวผมจัดคันนี้แบบเอากลับไปทำคลิปที่บ้านเป็นยังไงครับผม มา ขอลองสตาร์ทดูหน่อยนะครับ โอ้เสียงโคตรแบบเจ๋งเลยครับผม
เราใจนะเสียงเราใจนะ
แต่เสียงมันทำไมไม่เหมือนอาวานะผม
ตัว BMW S 1000เนี่ยครับเป็นเครื่องยนต์4สูบแบบ flat plane ก็คือ4สูบเรียงปกติทั่วไปที่มีอยู่ใน Suzuki ที่มีอยู่ใน Honda CBR 1000อะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็น
อ๋อ
R1 ของเราจะเป็นเครื่อง cross plane cross plane ก็คือเครื่องยนต์แบบลูกสูบเนี่ยจะไม่ได้ขึ้น
อ๋อ
เป็น แบบ2 ลง 1เหมือนรถที่อื่นเขานะครับมันจะขึ้นทีละลูกการจุดระเบิดมันจะไม่เหมือนกันเสียงมันเลยแปลกที่สุด
อ๋อ ใช่ใช่แปลก
R1 ในรถแบบประมาณนี้เอกลักษณ์ของยามาฮ่าเขา
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอลองไป ขับดูก่อนครับผม
ได้
โอเคถ้าเกิดไม่รู้แค่สตาร์ทดูก็รู้สึกว่าชอบอยู่เหมือนกันนะทุกคนแบบเอากลับไปขี่ทำคลิปนี่น่าจะสนุกอยู่
โอเค
มางั้นเดี๋ยวเราแบบจะลองไปขับดูกันครับผมจัดไป
ลองดูครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough.
โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปลองแล้วนะผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมติดใจนะครับผมน่าจะแบบขอซื้อเลยนะครับทุกคนโอเคยังไงก็เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันดูนะครับผมว่าแบบ โอเคมันแบบสวยแบบถูกใจเพื่อนๆไหมแต่คันนี้ก็ประมาณ 4-5 แสนนะเดี๋ยวต้องคุยกันครับผมเดี๋ยวผมขอไปลองรถก่อนครับผมจัดไป
Likely, I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. Shit, pricey. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning.
เอาเลยครับ
เอาเลยนะ
<laughs> เอาเลยครับ ได้ เดี๋ยวทุกคนเอากลับไปเลยครับ <laughs> เราจะเอากลับไปบ้านเลยนะครับทุกคนใช่ไหมเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกผมอีกสักทีนะเพื่อในการตัดสินใจนะผมคือแบบแค่ขับก็คือแบบอยากเอาไปเลยครับใช่ไหมครับ
รถมันสวยครับรถมันสวย
ใช่ครับสวยแบบสวยสวยมากล้อนี่ก็ใหม่เอี่ยมเลยครับผมนะเจ้าของรถ
รถมันสวยดูดิ
ครับทุกคน คือแบบรถหล่อมากทุกคนคือแบบผมว่าถ้าผมขี่นี่คือแบบ หล่อจัดเลยครับผมแต่เหมือนแบบพาผมจะถึงมากกว่าอาวันนิดนึง
ใช่เบาะมันต่ำกว่า R1 R1 นะรถมันสูง
อ๋อครับผม
R1 รถมันสูงแล้วมันกว้างทำให้ขาเราทางแต่รถตัวเนี้ยเบาะมันเล็กแล้วก็ตัวเบาะมันต่ำกว่า
อ๋อ
R1 ด้วยมันก็เลยทำให้เราขี่ได้ง่ายขึ้น
ว้าว นี่แหละครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอแบบคุยกันตัดสินใจอะไรนิดหน่อยนะผมโอเค ก็เดี๋ยวขอดูอีกสักนิดหนึ่งก่อนครับผม
ลองดูถ้ายังไงก็ถ้าชอบหรือมีโปรแกรมที่จะใช้เอาไว้นี่ก็ทิ้งกลางมา
ใช่ใช่ครับ ว่ากัน ได้แล้วผมโอเคทุกคนก็ถ้ายังไงก็ แบบคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับทุกคนว่าแบบจัดคันนี้เลยอะไรประมาณนี้อะไรเอาไว้ขี่เล่นแถวบ้านเอากลับไปที่บ้านก็คันเดียวเลย
คันเดียวเลย
มีคันเดียวเลย
สีดิโอ้โหดูสีดิ
ใช่ปะ
บ้านมีแล้วที่โดนอ่ะไม่มีสีเนี้ย
ไม่มีคาร์บอนทั้งคันด้วย
วันละคัน
โอเคนั่นแหละครับทุกคนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอแบบกลับไปนอนคิดนั่งคิดแล้วก็อาจจะจัดแล้วผม
ได้ว่ากัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบไว้มาเจอกันผมจะได้จัดหรือไม่ได้จัดอะไรยังไงครับผมจัดไปครับผม
คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะเผื่อพี่จะได้ขายด้วย
คอมเมนต์มาครับผมใช่ใช่ครับผมหรือว่านี่ครับผมแล้วก็รอด้วย
นะครับ พี่ขาย เดี๋ยวรอรถจากโชว์รูมยามาฮ่าครับรอรถเปิดตัวใหม่
ใช่ครับ R7 ก็ไม่ยังไม่มี
R7 ยังไม่มี
ของไม่เหลือใช่ไหมครับ
มันไม่พอครับมันไม่พอ
ของไม่พอ
R7 ไม่มีรถ R1 ตัวใหม่ R1 R1M ก็ยังไม่เข้าครับ
อืม ใช่ครับ
09อะไรพวกนี้ก็ต้องรอ
อ๋อ
รถ
ครับได้แล้วผมโอเคก็นั่นแหละครับทุกคนตอนนี้คือแบบยังใจสั่นๆอยู่เลยนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been.